เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เดี๋ยวเรามาฟัง case study กันเลย ลูกและสามีเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาพานดาวธรรม เข้าวัดประมาณปี สองห้าสองหนึ่ง โดยการชักชวนกัลยาณมิตรซึ่งทำงานที่เดียวกันกับสามี ในช่วงแรกลูกและสามีมาวัดบ้าง ไม่มาบ้าง แต่ก็ได้ฝากปัจจัยมาทำบุญตลอด ต่อมาเมื่อวัดเปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรม จากสภาธรรมกายหลังคาจากไปยังสภาธรรมกายสากลหลังใหญ่ สามีของลูกก็ได้มีโอกาสมาวัดอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้เห็นสิ่งก่อสร้างและสิ่งต่างๆภายในวัด ก็รู้สึกศรัทธาและก็ได้ทำบุญมาโดยตลอดทุกๆบุญ ทั้งที่ทำด้วยตัวเองและก็ทำหน้าที่ชักชวนเพื่อนหมู่ญาติ และผู้ใต้บังคับบัญชามาร่วมบุญด้วย ตั้งแต่การถวายภัตตาหารพระทุกๆเดือน สร้างพระธรรมกายประจำตัวประมาณสามสิบองค์
สาธุ
สร้างลานธรรมประมาณห้าสิบแผ่น
สาธุ
เป็นประธานกองในงานบุญต่างๆทุกบุญ
สาธุ
และในวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าสี่หก สามีซึ่งสำนักงานอยู่ที่เขตคลองสามวา ก็ได้จัดงานเทเหล้าเผาบุหรี่ขึ้นที่วัดบัวแก้วสัทธาราม และก็ได้รับความเมตตาจากครูไม่ใหญ่ออกอากาศ ผ่านทางดาวธรรมไปแล้ว ในชื่อ งานเทเหล้าเผาบุหรี่ตอนผอ.ติดดาว
ครับ
ครั้งนั้นมีผู้มาร่วมงานกว่า สองพัน คน หลังจากจัดงานนี้แล้วสามีของลูกก็ยิ่ง alert มีความเชื่อมั่นและศรัทธา
ครับ
ในบุญมากขึ้นไปเป็นลำดับ
ครับ
ได้นำจานดาวธรรมไปถวายแด่วัดบัวแก้วสัทธาราม แล้วก็ติดให้กับโรงเรียนวัดบัวแก้ว แม้ถ้าติดได้ทุกโรงเรียนก็ดีเนาะ
ครับ
โดยมีความตั้งใจว่าจะติดให้ครบทุกวัดและทุกโรงเรียนในสังกัด ที่สามีรับผิดชอบอยู่ แต่อย่างไม่มีนิมิตหมาย สามีของลูก ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน
โอ้
โดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
ครับ
เห็นไหมมัจจุราช ไม่เคยให้โอกาสใครเป็นครั้งที่สองเลย
ครับ
และไม่บอกก่อนล่วงหน้า
ครับ
ไม่เคยบอกใครก่อนมาเลย ทั้งๆที่ดูเหมือนแข็งแรงนั่นน่ะ สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันไม่ตรงกัน
ครับ
เห็นว่าแข็งแรง แต่ว่าป่วยเป็นโรคหัวใจล้มเหลว ที่จังหวัดยโสธรเมื่อวันเสาร์ที่แปดพฤษภาคมสองห้าสี่เจ็ดก็เดือนนี้เอง ต้นเดือน
ครับ
เวลาประมาณ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น.
โดยตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น เริ่มมีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ในเสี้ยวนาทีวิกฤตที่ห้อง ไอ ซี ยู นั้น สามีลูก ยังมีสติรู้ตัวตลอด
โอ้
ขณะที่หมอพยายามใช้เครื่องดูดเสมหะและเครื่องช่วยหายใจ
ครับ
สอดเข้าทางปาก ผ่านไปสักครู่ สามีลูกก็ยกศีรษะ แล้วก็ใช้เสียงในลำคออันแผ่วเบาเรียกลูก
ครับ
และลูกน้อง คือลูกลูกคือเจ้าของเจ้า case study
ครับ
ให้เข้าไปใกล้ๆและบอกว่า ทำบุญทำบุญทำบุญเยอะๆแล้วก็ค่อยๆหมดลมไปโดยสงบ ก่อนที่สามีของลูกจะเสียชีวิตได้ทำบุญสร้างอาคารภาวนาหกสิบปีพระราช และองค์พระสามแสนปลื้ม ปลื้มละกว่าหนึ่งบาท
ครับ
ทั้งทำด้วยตนเองและทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนเพื่อนหมู่ญาติ และผู้ใต้บังคับบัญชามาทำบุญด้วย ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนได้จัดรถตู้ชักชวนผู้ใต้บังคับบัญชา มาร่วมหล่อองค์พระสามแสนปลื้ม
ครับ
วันที่หนึ่งพฤษภาคมก็ได้มาเป็นเจ้าภาพบวชพระธรรมทายาท
อืมครับ
วันที่สองพฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายที่มาร่วมบุญวันอาทิตย์ต้นเดือน
ครับ
และได้ถวายจานดาวธรรมแด่วัดกัลยาณมิตร
โอ้
ไม่มีวี่แววเลยเห็นไหม
ครับ
เพราะดูเรายังแข็งแรงอยู่
โอ้
สามีของลูกตั้งใจว่า กฐิน ปี สี่เจ็ดนี้ จะทำบุญให้ได้ หนึ่งเอ็ม
โอ้สาธุ
แต่ก็ไม่อาจรักษาลมหายใจได้ ความตายก็ได้มาช่วงชิงไปซะก่อน
ครับ
ในช่วงหลังๆสามีของลูกเล่าว่า เขาเริ่มนั่งสมาธิได้ดีขึ้น
ครับ
สามารถกำหนดองค์พระได้
โอ้
และเห็นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เข้าใจเรื่อง กฎแห่งกรรมได้ดีขึ้น เคยพูดว่า ถ้าตาย จะต้องมาที่มหาธรรมกายเจดีย์
เออ
ตามหลักวิชาที่ครูไม่ใหญ่สอน
ครับ
และจะต้องผ่องใสไม่เศร้าหมอง
เออ
ตัวลูกเองเมื่อยี่สิบกว่าปีมาแล้ว ขาของลูกเป็นตะคริว อยู่เรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งก็มีแม่ชีมาทักว่า ในตัวของลูกมีสิ่งไม่ดีอยู่ในตัว ถ้าลูกเชื่อแม่ชีจะแก้ไขให้ ได้ให้บูชาด้วยเงินประมาณสามร้อยห้าสิบบาท ลูกก็ทำตามนั้น และแม่ชีก็เดินจากไป ลูกพบว่า แม่ชีคนนั้น alert จนลืมตะกร้าของไว้
ครับ
ก็เรียกให้กลับมาแต่ก็ไม่เห็นซะแล้ว ถามน้องที่เดินเข้ามาก็บอกไม่เห็น
ครับ
ถามยามยามก็บอกไม่เห็น หลังจากนั้นขาลูกก็บวมเอาบวมเอา
ครับ
บวมมาก เสียไปสามร้อยห้าสิบแล้วยังบวมอีก จนต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล หมอก็หาสาเหตุไม่พบ
ครับ
จนกระทั่งจะต้องรับการผ่าตัด พอดีลูกน้องสามีบอกให้ไปลองรักษากับหมอทางไสยเวช
ครับ
สามีจึงพาลูกไปรับการรักษา จนกระทั่งหายสนิทอย่างอัศจรรย์ ลูกจึงศรัทธาและขอรูปปั้นหลวงปู่ฤาษีจากหมอไสยเวชมาบูชาที่บ้าน
ครับ
ก่อนสามีเสียชีวิตประมาณหนึ่งเดือน ก่อนสามีเสียชีวิตประมาณหนึ่งเดือน เขาก็ได้เอารูปปั้น ปู่ฤาษีที่อยู่บนหิ้งบูชามากว่ายี่สิบปี
ครับ
ไปฝากไว้กับแม่พระธรณี
ครับ
โดยที่ลูกก็ไม่ทราบเลย พอถามก็บอกว่า อยากให้ที่บ้านมีแต่พระพุทธรูปเท่านั้น
ครับ
ซึ่งปู่ฤาษีองค์นี้ลูกเอามาบูชาเพราะมีความเชื่อว่า ได้ช่วยรักษาขาของลูกที่ถูกคุณไสยเล่นงาน
ครับ
คำถาม สามีของลูกมีบุพกรรมใด จึงทำให้จากไปอย่างกระทันหัน ก่อนเวลาอันควร ก่อนเสียชีวิต สามีมีความคิดอย่างไรจึงพูดว่า ทำบุญทำบุญทำบุญเยอะๆเขาอยากให้ทำอะไรให้เขาบ้าง
ครับ
เขามีเรื่องอะไร ติดค้างในใจที่อยากจะบอกอีกหรือไม่คะ เพราะเขาจากไปอย่างกระทันหันเหลือเกิน
ครับ
สามีได้มาที่มหาธรรมกายเจดีย์ เพื่อเวียนประทักษิณตามที่เขาเคยพูดไว้หรือไม่คะ ขณะนี้เขาไปอยู่ในภพภูมิใด สามีของลูกเป็นที่รักของลูกน้องและบริวารมาก เขาทำบุญอะไรมาจึงเป็นที่รักของทุกคน
ครับ
กรรมอะไร ทำให้ลูกต้อง ถูกผ่าตัด ลูกถูกคุณไสยทำจริงหรือไม่คะ แม่ชีช่วยอะไรลูกบ้าง ปู่ฤาษีรู้สึกอย่างไรบ้างที่สามีนำไปฝากแม่ธรณีแล้ว
ครับ
แม่ชีก็ช่วยลูกเสียเงินไปสามร้อยห้าสิบบาท
ครับ
สามีและลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ
เอาเรามา ฝันในฝันกัน
ครับ
สามีของลูก ที่จากไปอย่างกระทันหัน ก่อนเวลาอันควรก็เพราะ เห็นไหมทุกอย่างมันมีเหตุกับผล ผลอย่างนี้มาจากเหตุที่ประกอบอย่างนั้น
ครับ
ประกอบเหตุอย่างนี้มันจะไปเป็นผลอย่างนั้น กรรมในอดีต ท่านเคยเกิดเป็นขุนนางผู้ใหญ่ รับราชการอยู่ที่หัวเมือง มักจะสั่งฆ่าวัวควายเอาไว้เลี้ยงแขกเรือ
โอ้
ซึ่งเป็นข้าราชการที่แวะเวียนมาเยี่ยมเสมอๆเป็นหนึ่งนิด
ครับ
ปาณาติบาตนั่นแหละ
อ๋อ
เมื่อกรรมนี้ตามมาทันเห็นไหม
ครับ
พอได้ช่องเมื่อไหร่แล้วก็ จึงทำให้หมดอายุไขหัวใจวายอย่างกระทันหัน ไม่เกี่ยวกับการเอารูปปั้นปู่ฤาษีไปฝากแม่พระธรณีไว้จ้า
ครับ
ตายเอง หมดอายุไข เพราะว่าวิบากกรรมปาณาติบาต ตามมาทัน
ครับ
ก่อนเสียชีวิตได้บอกกับตัวลูกและลูกน้องว่า ให้ทำบุญ ทำบุญเยอะๆเพราะใจของท่านน่ะผูกติดอยู่กับบุญ
ครับ
ไม่ได้ต้องการจะบอกอะไร
ครับ
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวจะตายหรือว่าไม่ตาย
โอ้
ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แต่ว่าใจมันคุ้นกับเรื่องบุญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะพยายามทำใจใสๆ แต่ก็ไม่คิดว่าตอนนั้นตัวใกล้จะตายแล้วหรือว่าไม่ตายอะไร
ครับ
หรือหวังว่าจะไม่ตายก็ไม่คิด
ครับ โอ้
คิดแต่เรื่องบุญอย่างเดียว แต่ก็พอดีเป็นช่วงวิกฤตของชีวิต จึงทำตามหลักวิชา คือนึกถึงบุญเพื่อให้ใจใส
ครับ
จึงได้พูดออกมาอย่างนั้น
ครับ
คือไม่ได้คิดว่าตายหรือไม่ตายแต่ว่ามันเป็นช่วงวิกฤต
ครับ
ดังนั้นนึกถึงบุญไว้ก่อน
ครับ
พอนึกแล้วก็พอคิดแล้วก็เลยพูดออกมา ส่วนที่ติดค้างอยู่ในใจก็คือ ฟังอยู่หรือเปล่านะลูกนะฟังอยู่เปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่ครับ
สิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจคือ อยากทำบุญเยอะๆทุกๆบุญ ไม่อยากตกบุญเลยสักบุญเดียว ทั้งอยากทำด้วยตนเองและอยากชวนคนอื่นทำด้วย
ครับ
แล้วก็อยากจะมีชีวิตอยู่ไปนานๆ
โอ้ครับ
เห็นไหม
ครับ
คนใจบุญเนี่ย มีบุญญาธาตุอยู่ในตัว มันคิดออกแต่เรื่องอยากจะทำบุญอย่างนั้นแหละ
ครับ
เมื่อกายละเอียดหลุดจากกายหยาบอย่างไม่มีความเจ็บปวดและกระทันหัน ไม่ได้เจ็บปวดนะเพราะมันวุบ
ครับ
กายก็ลอยขึ้น ลอยขึ้นไป
อ๋อ
แล้วก็เห็นทุกคนที่อยู่รอบๆกายหยาบของตัว
ครับ
กำลังทำอะไรกันอยู่กับกายหยาบ
ครับ
แล้วก็ลอยขึ้นไปเรื่อยๆจนทะลุหลังคาโรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็มองกลับมาที่ร่างของตัว
อ๋อ
ก็ เกิดความ รู้สึกว่าเอ๊ะ เอ๊ะนี่เราตายแล้วนี่
อาครับ
เพราะเห็นตัวของเรานอนอยู่ตรงนั้น
ครับ
แล้วเห็นตัวของเราลอยอยู่อย่างนี้
ครับ
แล้วเห็นคนรอบข้างได้ยินอะไรก็หมดเลยเนี่ยเอ๊ะนี่เราตายแล้วนี่
อ๋อ
พออย่างนั้นเข้า เลยนึกถึงบุญ
ครับ
รีบนึกถึงบุญเลย
ครับ
โดยการเอาใจจรดศูนย์กลางกาย
อ๋อ
เห็นไหมเนี่ย
ครับ
เป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยามันดีอย่างนี้
นี่
แล้วก็ทำตามหลักวิชา
ครับ
หลังจากนั้นบุญก็ได้ช่อง
ครับ
พอใจจรดกลาง ทำให้เห็นบริวาร มากพอสมควรทีเดียว
โอ้
มาปรากฏอยู่รอบตัวพรึบขึ้นมาทันทีเลย พอนึกถึงบุญนั้นก็ ใจ กายมันเป็นทิพย์ก็ปุ๊บขึ้นมาเลย แล้วก็ลอยขึ้นไปนั่งบนราชรถทองที่ประดับรัตนชาติ
ครับ
แล้วก็มุ่งตรงมาที่มหาธรรมกายเจดีย์ตามหลักวิชา ได้ศึกษาเป็นหลักหลักวิชาเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาดีอย่างนี้
ครับ
โดยมาเวียนประทักษิณสามรอบเพื่อระลึกนึกถึงบุญทุกบุญ พอเวียนสามรอบ
ครับ
ระลึกนึกได้ถึงบุญทุกบุญแล้วปลื้มมาก แล้วก็ กลับไปวนดูภรรยาสุดที่รักและครอบครัวทุกคน
อา อ้าว
เป็นครั้งสุดท้ายเพื่ออำลา
โอ้
กลับไปวนดู
โอ้
สุดที่รักที่รักที่สุด
ครับ
และทุกๆคนผู้เป็นที่รัก
โอ้
ไปวนดู ดูแล้วจนกระทั่ง ใจมันใสหมดอะไรแล้วคือคล้ายๆกับว่า ได้มาดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็วืดไปที่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียงจา
สาธุ
มีวิมานเป็นทองประดับรัตนชาติสวยงามมาก ขณะนี้กำลังตรวจตราดูทิพยสมบัติอยู่ด้วยความเบิกบาน เพราะ เพิ่งจะขึ้นไปใหม่ๆ ขึ้นไปวันไหนเนี่ย
ครับ
ไปวันไหนเนี่ย เพิ่งไปใหม่ๆเนี่ย
แปด
แปดพฤษภาคม
แปดพฤษภาครับ
แต่ว่าชื่นชมสมบัติได้แค่ไม่กี่ อนุวินาที มหาปฏิสันถานเทวบุตรมาแล้ว
ครับ
เพื่อจะแจ้งให้ไปประชุมที่วิมานของมหาสมณะเทวบุตร ซึ่งวันนั้น ท่านเรียกว่ามหาสมณเทพ
ครับ
มาแล้ว
อ๋อ
ก้นยังไม่ทันอุ่นเลย เรียกไปประชุมแล้ว
ครับ
คือไม่ให้มัวมาชื่นชมเทพยสมบัตินาน
ครับ
เพราะมีงานขออยู่อีก
ครับ
บอกแล้วเห็นไหมล่ะ จะไปคิดว่า จะได้ไปพัก
ครับ
ก้นยังไม่ทัน กำลังจะเออเลิศหน่อยเดียวมาแล้ว
โอ้
เพื่อจะแจ้งให้ทราบว่า
ครับ
ต้องไปประชุมกันแล้ว
ครับ
ตอนนี้กำลังประชุมกันใหญ่กันอยู่ วิมานตรงนั้นเรียกว่าวิมานมหาสมณเทพ
ครับ
แต่เราเรียกมหาสมณเทวบุตร
ครับ
จำง่ายดี
ครับผม
แต่ที่นั่นจะเรียกย่อๆกันอย่างเงี้ย บอกจะโมชื่นชมทิพยสมบัตินานเพราะมีงานคอยอยู่
ครับ
เพราะนั้นอยู่ในเมืองมนุษย์รีบๆจ้ะ
ครับ
งานที่แท้จริงคืองานสร้างบารมี งานทำมาหากินเรื่องรองลงมา
ครับ
สามีน่ะเป็นผู้มีบุญประเภทผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรแล้วก็มีจิตใจงามข้ามชาติมา
ครับ
อีกทั้งชาตินี้ก็มาทำต่ออีกจึงเป็นที่รักของทุกคนละจ้า ที่ลูกขาบวมจนกระทั่งถูกผ่าตัดก็เพราะ กรรมในอดีต ลูกก็ได้เป็นภรรยาของสามีของลูกชาตินี้แหละ
อ๋อ
ตอนที่ก็เป็นขุนนางนั่นแหละจ้ะ
ครับอ๋อ
มักจะชอบสั่งลงโทษ เมื่อบริวารทำผิดโดยการ ล่ามตรวนบ่อยๆเมื่อกรรมนี้ตามมาทันจึงมีอาการอย่างนี้
ครับ ครับ
ไม่ได้ถูกคุณไสยหรือปู่ฤาษีรักษา
ครับ
โรคนี้ต้องผ่าตัดเท่านั้นละจ้าจึงหาย
ครับ
ไม่ผ่าไม่หาย
ครับ
เพราะเป็นวิบากกรรมที่ไม่หนักหนาอะไรเท่าไหร่นัก เพราะว่านั่นเขาผิดจริงๆ
ครับ
ไม่ได้เป็นไปตามที่แม่ชีบอกจ้าและแม่ชีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากช่วยให้ลูกเสียเงิน
ครับ
ส่วนปู่ฤาษีก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเป็นหุ่นเปล่าๆไม่มีผีและวิทยาธรมาเฝ้าดูหรอกจ้ะ
ครับ
กลับเป็นสิ่งที่ดีเพราะลูกจะได้พ้นจากความหลงไงล่ะจ๊ะ
ครับ
เพราะหลงมาตั้งยี่สิบปี ลูกและสามีก็เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะน่ะโดยเฉพาะชาติที่ว่านี้แหละ
ครับ
ลูกเกิดเป็นขุนนาง และภรรยาขุนนางของพระราชาผู้ที่ออกบวชนั่นแหละ
โอ้
แต่ว่าไปเป็นขุนนางอยู่ที่หัวเมือง
โอ้
ซึ่งต่อมาเมื่อพระราชาออกบวชก็นำบริวารมาเป็นกองเสบียงสนับสนุนจ้า
โอ้สาธุ
เอาเรามาดูภาพกัน สามีลูก ในอดีต เคยเป็นขุนนางรับราชการอยู่ที่หัวเมือง มักมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มา เมื่อมาก็ต้องเลี้ยงดูต้อนรับ จึงต้องฆ่าสัตว์ล้มวัวบ่อยๆ เพื่อทำอาหารมาเลี้ยงแขกและก็คณะ กรรมนี้จึงทำให้เป็นโรคหัวใจวายตายกระทันหัน ไม่เกี่ยวกับเอารูปปั้นหรือสีนะไปฝังเอาไว้
ครับ
ก่อนที่สามีจะเสียชีวิต ก็พูดว่าทำบุญ ทำบุญ ทำบุญเยอะๆเพราะใจของท่านน่ะคิดแต่เรื่องบุญ เรื่องที่ติดค้างอยู่ในใจก็มี แต่ว่าเสียดายที่ไม่ได้อยู่สร้างบารมี และบุญทุกอย่างให้มากกว่านี้
ครับ
อยากได้บุญเยอะๆ เมื่อสามีเสียชีวิตแล้ว กายท่านก็ลอยขึ้นไปจนเหนืออาคารโรงพยาบาล แล้วมองผ่านมามาเห็นตัวเอง และทุกๆคนที่นั่น กำลังทำสิ่งต่างๆจึงคิดในใจว่าเอ๊ะนี่เราตายแล้วหรือ จากนั้นก็ตรึกไปที่ศูนย์กลางกายนึกถึงบุญ ดวงบุญก็สว่าง
ครับ
ทันใดนั้นบริวารและราชรถก็ปรากฏขึ้น ท่านจึงได้ลอยขึ้นไปบนราชรถกายก็เปลี่ยนเป็นกายเทพบุตรทันที จากนั้นจึงไปเวียนประทักษิณที่มหาธรรมกายเจดีย์ ตรึกระลึกนึกถึงบุญทุกๆบุญด้วยใจที่ปลื้มปิติ รัศมีกายก็ยิ่งสว่างไสวเจิดจ้า แล้วก็กลับมาวนดู สุดที่รักที่รักที่สุด
ครับ
ดู ทุกๆคนเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ไปสู่ดุสิตบุรีวงบุญวิเศษ
สา
เขตเสบียง
ธุ
เพราะกลับไป ชื่นชมตื่นเต้นเบิกบานสมบัติและบริวารที่เกิดขึ้นได้ ครู่เดียวแป๊บเดียว มาแล้ว
ครับ
มหาปฏิสันถานเทวบุตร ก็มาทักทาย
ครับ
แล้วก็แจ้งข่าวให้ไปร่วมประชุมที่วิมานของมหาสมณะเทวบุตร
ครับ
มาเลย
อืม
ที่สามีของลูกเป็นที่รักของลูกน้องและบริวาร เพราะทั้งในอดีตและปัจจุบันเป็นคนที่ มีจิตใจเอื้ออารีใจกว้าง ชอบช่วยเหลือคนอื่น
ครับ
ที่สามีลูกมีบริวารมากก็เพราะมีบุญ ชวนคนในการทำความดีมามาก
ครับ
ลูกน่ะไม่ได้ถูกคุณไสย แม่ชีก็ไม่ได้ช่วยอะไร รูปปั้นปู่ฤาษีก็ไม่มีอะไร
ครับ
ที่ลูกต้องผ่าตัดขาเพราะกรรมในอดีตชาติ เป็นภรรยาของสามีในชาติที่เป็นขุนนาง ชอบสั่งลงโทษโดยการล่ามโซ่ตรวน ฆ่าทาสบริวารที่ทำผิด แต่ก็ทำไปเพื่อเป็นการสั่งสอน
ครับ
กรรมนั้นก็ไม่หนักหนา ผ่าตัดแล้วก็จึงหายนะ
ครับ
พอไปล่ามแล้วมันก็หนักหนักก็เจ็บขาสิ
ครับ
ขาก็บวม
ครับ
ภายหลังจากที่พระราชาออกบวชลูกทั้งสองก็ตามมาทำบุญอุปถาก รวมทั้งชวนลูกน้องและบริวารมาด้วย ให้ลูก มีกำลังใจสร้างบารมีแทนสามีให้เต็มที่ และจะได้ ไปอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษด้วยกันจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราว case study สั้นๆคืนนี้